ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิภาคทิ์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเสียนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าบุ้มเพนนักบวชนักทศหรือศีดาบวชทั้งหลายชาบังบดชาลับแลเจ้าสำนักเจ้าทีเจ้านิกายเกจิาจารจำคำมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมายักษ์ศรยักษ์สารทั้งหลายเหล่าครุททั้งหลาย แล้วก็เหล่าซาตานกับใจทั้งหมด้งสิ้นแล้วก็จิตยานนะภูมิต่ำทั้งหลายนะในบริเวณวัดนะหรือว่านอกวัดก็ตามนะที่เชื่อมโยงมาได้นะแล้วก็เหล่าเจ้ากรรมในเวรคู่กันิกรรมพ่อแม่บุปกรารีครอบครัวค,คูลูกหลานบริวารลูกศิษย์สาวคกครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะที่ยังไม่ตรงต่อพระธรรมนะเหล่าจิตยานที่ตายลงในศึกสงครามนะในบริเวณอีสานใต้ก็ตามนะใน ประเทศขเขมรก็ตามไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดแล้วก็เราจิตยานทั้งหลายนะที่ตายลงด้วยเหตุต่างๆนะในสงครามสงครามกลางเมืองก็ตามการเขียนฆ่าประหัตประหารน,นะในภาคก,กลางแล้วภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดทั้งสิน้นน้อมใจถวายมหาสังฆธานและขอขามากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัพพุทธสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสลาะนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสลาะนังขจามิทุติยัมปิธรรมังสารนังขจามิ ทุติยมปิสังขังสลารนังคชามิตตาติยมปิพุทธังสลารนังคชามิตตาติยมปิธรรมังสลารนังคชามิตตาติยมปิสังขังสลารนังคชามิหมู่เหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายหมู่เหล่าสรพสัตทั้งหลายหมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายจะด้วยดีหรือไม่ก็ตามทั้งในภาคทิพย์ะภาคหยาบในทุกๆภาคส่วนในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทานจตุูปัจจัยาทยานทั้งหลายกีานาเภสัตทั้งหลายอธิวาสนาบาร,รมีทั้งหลาย ขอน้อมถวายแด่คุณพระรัตนไตรยัยแด่องคุณพุทธะมหาพุทธะพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะพระมหาปัจเจกพุทธะพระอรหันต์พระมหาอารหันต์อริยเจ้าอริยสงฆ์อริย,รยบุคคลทั้งหลาย องมหาบาร,รมีทั้งหลายทุกทุกภาคสว่วน <c oughs> หน่อเนื้อพุทธังกูลทั้งหมดทั้งสิน้นจากกี่ยกุกี่สมัยก็ตามกี่พุทธันดรก็ตามข้าพเจ้าขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิน้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพย์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรทรงรองรับในมหาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนาการบัดนี้ด้วยเถินและด้วยพระไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ขอให้องค์มหาบาร,รมีทั้งหลายทรงเป็นประธานในการสละออกบวชแห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลายจิตยานทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรน,นับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปขอให้สรรพสัตทั้งหลายเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายปริวารที่พวงพันกันมาทั้งหลายและผูปการีผู้มีคุณทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณพึ่งมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานของมูเราข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้และในทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตหรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเธอโสโสโส <c oughs> ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานหมู่เราข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระสัธรรมแต่คุณพระรัตนตรัยและการโปรสัตตามองค์มหาบารมีกํานดๆที่หมู่เรลาข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิคะลบหลู่ดูหมิน่นกดขี่ข่มเหงล้อเล่นล้อเลียนประมาทปามาศเคยจับจ้วงล่วงเกินเคยย่ำยีบีทาเคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ต่อคุณธรรมต่อพระสัจธรรมทั้งหลายต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย ต่อพระศาสนาต่อวัดวาศาสนาต่อรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบารมีต่อพระสงฆ์นักบวชต่อองค์มหาบารมีในทุกๆภาคส่วนหรือต่อองค์ณุณองค์ธรรมทั้งหลายการทำลายวัดวาศาสนาทำลายสัธรรมคำสอนหรือรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมีทั้งหลายการที่เคยขับไล่สายส่งองค์มหาบารมีพระสงฆ์นักบวชผู้โปรดสัตว์อริยสงฆ์อริยเจ้าครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนักบวชนักพรตผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัยออกจากวัดวาศาสนา กรรที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมีไม่ว่าจะในรูปแบบของพระมหากษัตริย์พระจกักรพรรดิพระพรัชวงศ์องค์ครุมหาครุทั้งหลายไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามการก่อสงครามแย่งชิงแว่นแคว้นอินแดน การก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามคัคคีแบ่งแยกการปกครองการต่อต้านการแทรกซึมบ่อนทำลายการปล่อยเขาหรือข่าวลวงเพื่อโจมตีการใช้เล่ห์เหลี่ยมในการริดรอนบารมีของพระมหากษัตริย์การลอบปงพระชนการวางยาพิษหรือการขัดขวาง การรวบรวมแผ่นดินวัวนแคว้น,นินแดนรวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมืองการปลุกปั่นยุยงให้ต่อต้านให้แยกตัวออกจากองค์มหาบาร,รมีที่ลงมาโปรดในรูปแบบพระมหากษัตริย์หรือพระจกักรพรรดิไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจะกระทำด้วยกาย วาจาใจก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามในทุกลักษณะกรรมทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมในความขัดแย้งในความบริเสษบริคะการต่อสู้รบราฆ่าฟันเข่นฆ่าประหัตประหารที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี และลูกหลานบริวารแห่งองค์มหาบาร,รมีทั้งหมดทั้งสิ้นการ,รมที่เคยกระทำในการลบราค่าฟันการทำสงครามการต่อสู้แย่งชิงการ,รมที่เคยล่าอาณิคมล่าเมืองขึ้นกระทำทรมานต่อประชาชนท้องถิน่นชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้าม การเบียดเบียนทรัพยากรของแผ่นดินอื่นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการขับไล่สายส่งความบาดหมางขัดแยง้งทะเลาะเบาแวงการปิดล้อมการไล่ต้อนการเข็นฆ่าประหัตประหารการรอบฆ่ารอบทำลายหรือยกพวกเข้ารุมทำร้ายทำร้ายทำลายลาย่ำมีบีทาต่อผู้อื่น ด้วยศาสตราวุธหรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลายกรารที่เคยใช้เชื้อโรคโรคระบาดหรือยาพิษในการเข็นฆ่าผู้คนปศุสุสั์หรือพืชอาหารในการทำสงครามการทำลายฆ่าศึกศัตรูหรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลายกรารมที่เคยกักขังจองจำ ล่ามโซ่ตรีตวนการผูกมัดพันธนาการการตอกตรึงกระทำทรมานโดยการใช้สัตว์ตาวุธในการทิ่มแทงเชื้อเฉือนและเนื้อเถือหนังตัดอวัยวะโบยตีทุบตีการเผาด้วยไฟการใช้ยาพิษสารพิษสัตว์มีพิษน้ำกรดน้ำด่างน้ำเดือด ควันไฟควันพิษการถ่วงน้ำหรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดันในการทำลายค่าศึกการปล้นค่าการปล่อยให้อดจากขาดแคลนอาหารหิวโหวยจนตายการกักขังเอาไว้เป็นท่าใช้งานด้วยความทุกข์ทรมานการกระทำชำเราประชาชนฝ่ายตรงข้าม การต้อนค่าศึกการลงโทษการเข้นความลับต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาตนักโทษเฉลยศึกฆ่าทาดบริวารชนเผ่าต่างๆหรือชาวอนานิคมทั้งหลายหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามหรือที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดทั้งสิ้น หรือกรรมเบียดเบียนทางกายวาจาใจใดๆการเย <c oughs> <c oughs> หยียบการเหยียบย่ำทำลายทำลายการใช้อำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังอภิญญาคุณสายมนดำคาถาอาคมในการกันแกล้งลังแกการทำทรมานอันก่อให้เกิดบาดแผลความเจ็บปวดทุกทรมาน การกัดกินต่อร่างกายจนเกิดความเจ็บป่วยทุกโทษในกายในใจทั้งหลายหรือเข็นฆ่าจนถึงชีวิตที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลายที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรสัตพระสงฆ์นักบวชครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้เมียทิวาสนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์หรือที่ใช้กรรมในรูปแบบของเดรัฉานก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามที่เคยกระทำมาในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรไม่ว่าจะกระทำเองถูกสั่งให้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำกทำท็ตามทีกรรมที่เคยฉฉวยโอกาส ช่อชนคดโกงสร้างสถานการณ์สร้างความโกราหลนวุ่นวายชักสึกเข้าบ้านทรยศหักหลังต่อคนหมู่มากโกหกหลอกลวงทุจริตเบียดบังต่อสาธารณชนต่อประเทศชาติบ้านเมืองท่ามกลางวิกฤตในการหายอยู่หากินเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ หรือกบเกลื่อนความผิดตนที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลายการค้ากำไรจนเกินสมควรสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของตนและพวกพ้องซ้ำเติมสถานการณ์เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลนบนความทุกข์ยากบนความเจ็บปวดทุกทรมานบนความหวาดกลัวหวาดผวา บนความคับแค้นใจของผู้อื่นทั้งหลายการรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่นการฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบเบียดบังเอารัดเอาเปรียบสวมรอยเอาหน้าจากการให้การเสียสละการเกื้อกูลการช่วยเหลือต่อส่วนรวมของผู้อื่นทั้งหลายการรมที่เคยกดขี่อมเหง เอารัดเอาเปรียบการเบียดเบียนการรีดนาทาเรนสร้างความเดือดร้อนต่อข้าทาสบริวารต่อสาธารณชนคนหมู่มากทั้งหลายทั้งทางตรงและทางอ้อมการเสี่ยมความคิดการล้างสมองการปลุกปั่นยุยงการให้ร้าย การสร้างความแตกแยกแตกสามาคัคคีการที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก่อให้เกิดการทะเลาะเบาอแวงกระทบกระทั่งเห็นค่าประหัตประหารห้ามหันทำลายกันจะด้วยอุดมการก็ดีการเมืองการปกครองก็ดีผลประโยชน์ส่วนต้นและพวกพ้องก็ดีความแข็งส่วนตนก็ดี จะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดีการใช้กฎหมายบ้านเมืองการใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ในทางมิชอบในการเบียดเบียนการปราบปรามกดขี่ข่มเหงสร้างความได้เปรียบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องโดยมิชอบกรรมที่เคยเกี่ยวข้อง กับการก่อสงครามกลางเมืองการจจลาจนทั้งหลายในทุกแว่นแควนดินแดนการที่เคยทำแทงตัดชีวิตผู้อื่นทั้งทาง,ทางตรงและทางอ้อมทุกลักษณะกรรมทุกกรณีกรรมทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามการที่เคยกระทำกับองคุณพ่อแม่ผุปกาลี การทำร้ายทำลาย,ลายจะด้วยกายวาจาใจก็ตามอากุศลกรรมทั้งหลายการพั่ำบ่นกลดา่าความเนรคุณการเข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเคยกระทำมาในภพหนึ่งชาติใดก็ตามกรรมที่เคยเบียดเบียนต่อพื้นแผ่นดินต่อธรรมชาติต่อสิงสาราสัตว์ มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิกรรมที่เคยใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติอย่างเกินสมควรเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนเพื่อสนองความพยานอยากความโลภบกมุ่นสารวนกับความเป็นความอยู่ของตนและพวกพ้องข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สานึกผิดแล้วขอให้องค์มหาบาร,รมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษอาโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอาโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษให้อโหสิกรรม แก่ลูกหนี้กรรมหรือคู่กร,รณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยกระทำกรรมกับข้าพเจ้าเอาไว้อย่างหมดจิตหมดใจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันและการอีกต่อไปขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาในประเทศชาติบ้านเมือง ในแผ่นดินในแว่นแควนดินแดนในลาบสการะในคตินิยมในอุดมการในความเชื่อความศรัทธาในภาระหน้าที่ในยศถาบรรดาศักดิ์ทิฏฐิมานะแห่งตนความยิ่งใหญ่ของตนคำปฏิญาณตนคำสัตย์สาบานคำสาบแช่งทั้งหลาย ขอถอดถอนความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังความยึดติดในเกียรติยศศักดิ์ศรีความลงยึดติดในแนวทางในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตนความลงยึดติดหรือความปฏิเสธปฏิฆะในพระศาสนาในพระสัศธรรมในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี ผู้โปรสัต์ครูครูคบาอาจารย์ทั้งหลายขอถอดถอนความมหังการความลำพองทั้งหลายความเครียดแค้นจริงชังความมาคาดพยาบาทการจองเวรจองกรรมทั้งหมดทั้งสิน้นที่เคยมีกับทุกๆฝ่ายที่ทำให้ต้องมาติดค้างในพื้นที่สงครามพื้นที่สู้รบ พื้นที่โรคระบาดพื้นที่ขัดแยง้งหรือต้องมารับผลของกรรมผลของความหลงยึดติดไม่จบไม่สิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญาตาทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศชดใช้หนี้เวนีน่กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย ต่อสรรพสัต์ทั้งหลายในทุกพพทุกชาติทุกการทุกกับทุกพุทธันดรด้วยที่วาสนาบาร,รมีที่มีต่อพระศารราที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศาสนาและด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทุลุทุลวงและอนุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทินอโหาสีอโหาสีอาหาสโหสีโสโสโส